สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกม นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้ก็พบพบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราก็มีของอะไรแซ่บๆนะครับ ผมมานำเสนอแล้วก็ชวนคุณผู้ชมนะฮะมากินด้วยกัน วันนี้เป็นยำไข่แดงเค็มหมูยอนะครับ แล้วก็มีไส้อั่วจากเชียงใหม่นะครับผม
งูสิง
นี่งูสิงงูสิง
<laughs> เหงาเลยเลย
อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับผมไส้อั่วหมูล้วนๆเลยนะครับ นี่อันนี้ของแท้เลยนะครับ อร่อยมากนะฮะแต่ยังไม่เคยชิมนะครับผม
<laughs> นานแล้วก็บอกอร่อยมาก
อ้าวเขาบอกว่าอร่อยมาก เราก็ต้องอร่อยตามเขาแหละเออ
อ๋อ โอเคโอเค
ถ้ากินแล้วจะรู้สึกมา ขัดขัดกันนี้นะชิมเลย
อืม
อืมเห็นไหม
อร่อยไหม ลิ้มรสชาติก่อน
อืมร้อน อร่อยไหมล่ะ เห็นไหมอร่อยมาก
อืม
สุดยอด
เหมือนไส้อั่วเลย เหมือนเออฮอทดอกอ่ะ
วันนี้นะครับยำไข่แดงเค็มครับคุณผู้ชม แล้วก็หมูยอ มา มากินด้วยกันครับผมแซ่บๆครับ
อืม หนังกรอบ
อืม
อืมอืมไส้อยู่
อันนี้พี่อบ
อืม
จะใช้ช้อนหรือว่าใช้มือ ใช้มือง่ายกว่ามั้งพี่ว่า
ร้อนสิ ไข่แดงเค็มไม่กินไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
กินเลย ใครชอบอะไรหนึบๆแล้วก็แบบติดติดฟันหน่อยอ่ะชอบ
กรอบ
ไข่แดงเค็ม ส่วนผมอ่ะ จะติดเหล็กเนี่ย
อืม
นี่ไง
อร่อย
มันหนึบเนาะ
อร่อย
มันหนึบมันมันหนึบหนึบไข่แดงเค็มใช่มันหนึบมันมัน
มันมัน
แต่ผมอ่ะติดฟันแน่ถ้ากินเยอะ กินหมูยอก่อน
หล่อเลยอ่ะติดกับ <laughs>
<laughs> นี่ผักสลัด
อืม
เป็นจังใด น้ำยำอร่อยไหมเผ็ดไหม
พอดีวันเนี้ย
พอดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ลดเผ็ดมานิดนึงแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่า เผ็ดเกินมันก็แบบ แสบท้องนะกินเผ็ดบ่อย
ไม่ดีแต่กระเพาะ ยำอร่อยอ่ะ
อะไรไหม
อร่อย
ถ้าไม่เปรี้ยวมีมะนาวอีก มะนาวผมก็หั่นมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อ บีบใส่ทีหลังได้
อืม
น้ำอยู่ข้างหน้าครับ
อืม
น้ำยำ
ติดฟัน
<laughs>
<laughs> ยิ้มไม่ได้อ่ะ
นี่ไม่ได้ ผมไปกินท้าย ไม่งั้นผม พูดไม่ได้แง่เพราะว่า มันจะติดเหล็ก
หล่อเลย
รอเฟลเลย <laughs> นี่คุณผู้ชม หมูยอไม่ใช่ดิหมูยออีกละ
หมูยอ
<laughs> ไส้อั่วเออลืม
อืม หืม
เจียว
<laughs> ได้
ผมมาชอบกินไส้อั่วที่แบบเป็นน้ำพริกแกง แล้วก็
มันจะเผ็ด
มีรสชาติที่ อะไรอะ จัดจ้านนิดนึงนะครับผม
ใช่ ถ้าจะจืดมันจะไม่อร่อย
จืดมันไม่อร่อยเนาะเพราะว่าเรากินรสจัดบ่อยแล้วก็ต้องกินแบบของจัดๆอ่ะ
มันกินไม่อร่อย แต่อันนี้รู้สึกว่าจะหมูล้วนๆเลยนะ
นี่นี่หมูล้วนเลยหมูล้วนเลยเนี่ยบอกแล้วหมูล้วน
ไม่มีแป้งเลย นี่สาเหตุที่น้ำหนักขึ้น
แต่ก็ยังไม่ไม่รสจัด
แต่ว่าอย่างนี้อร่อยนะ
เด็ก เด็กกินได้
ผักหมดไหมเนี่ย
เอามาให้หมดเลยกินให้หมด มาครับคุณผู้ชม กินยำด้วยกันครับผม นี่ยำหมูยอ อืม
ผมง่วงมาก
อืม
ตรงนี้ ง่วง
ทำไม
ไม่รู้ คือมันง่วงอ่ะ ตื่นเช้าอ่ะไปโรงเรียน
โรงเรียนนะใกล้บ้านตื่นมาตีสี่
ตื่นมาแบบมันยังไงเตรียมของอะไรซักผ้าอะไร
อือ
ตึกดี
ตื่นเช้าตีสี่มาซักผ้านี่ มันขะแม่งขะแม่งนะ
<laughs> แม่งอะไรอ่ะ
<laughs>
ตัวเองก็ตื่นอย่างนี้ตลอด
ทำให้ซักตอนเย็นๆนะกลับกลับไปเนี่ย
กลับไปผมก็ล่วงแล้วอ่ะ
กลับไปซักตอนนี้ดีกว่าเราตื่นมาเช้าแล้วก็มาซัก ใช่ไหม
ก็ดีมันหนาว
มันหนาวอ่ะ ซักกลับไปเนี่ยแล้วก็ก่อนอาบน้ำกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ซักเสื้อซักผ้าให้เสร็จแล้วก็ นอน อืม
ดูดิผมมาช่วยครูยกของอ่ะ
แบ่งเวลาใหม่
ได้แหวเลย
ไม่แปลกครับ ได้แผล ทำอะไรก็ได้แผลหมดอ่ะ
ไข่อร่อยแต่ติดฟันไปหน่อย
คนซุ่มซ่ามอ่ะครับผม
อืม
<laughs> เดี๋ยวลองชิมสิ
อืม
อ่ะอันนี้หนึ่ง
หักครึ่งติดครึ่ง
อันนี้หนึ่งก่อนแล้วก็กัน นี่คุณผู้ชมแบบมันน่าทานมากเลยนะน่ากินมาก ไข่แดงเค็มผมขอแบ่งไม่งั้นนะติดฟันผมเต็มเลย อืม อืม
อร่อย
มัน
มากมาก
ผมไว้กิน หลังคลิปก็แล้วกัน จะได้
แก้เบ็ดได้นะไข่เนี่ย
จะได้ติดคนเดียว
<laughs> อืม
อืม
มะนาวหน่อย เพิ่มความซีด
อืม
อ้าย
อืม ราดแล้วก็แบบ จับใส่ปากเลย
อื
อืม
มโอ้ยโอ้ยมะนาวกัดแผล
<laughs> อืม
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 อืม จี๊ด
ซีดมาก
จี๊ดจ๊าดเลย
อืม ตื่นนะ อืม
อืม
ซีดมาก อืม ติดฟัน เกลี้ยงผัก
เริ่มเย็นแล้ว เมื่อวานไม่เย็นนะครับทุกคน วันนี้เย็นครับผม
เมื่อวานรู้สึกว่า
ไม่ค่อยหนาว
สิบเก้าองศาตอนเช้า วันนี้สิบเจ็ด
อืม
วันนี้สิบเจ็ดองศาตอนเช้าผมไม่อาบน้ำ <laughs> แค่แตะน้ำนี่คือแบบหืมน้ำเย็นอะ
ตอนเย็นก็ไม่อาบ ตอนเช้าก็ไม่อาบอะทุกคน
ตอนเย็นอาบ
อ๋อ
ใช่ คือไม่ไหวจริงๆเมื่อเช้า
ไม่อาบหรอก
อืม
ไม่อาบหรอก
อาบ
พี่ไปวิไลพี่ไปโรงเรียนไม่เคยอาบน้ำตอนเช้า
นี่คือพี่เกม
<laughs> สมัยนั้นอ่ะ
ไหนๆแล้วก็ว่าแต่ผมอ่ะ <laughs> อุ้ย พี่เกมเป็นเองอ่ะ
ก็นักเรียนสมัยนั้นอ่ะ
อ๋อ
ขี้เกียจอาบอ่ะ
สมัยนี้ก็เหมือนกันแหละ
สมัยพี่ไม่ใช่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
ตอนเย็นมานี่ก็
ต้มน้ำ
ตั้งถังอ่ะครับคุณผู้ชม ถังสองร้อยลิตรอ่ะ ตั้งไว้กลางเด่นเนี่ย ตรงเนี้ย เด่นบ้านเนี่ย กลางบ้านเนี่ย แล้วก็ ตากตากแดดไว้
แดด
แล้วก็มาอาบนี่แหละ ไม่ใช่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
ถ้าอยากจะอาบน้ำอุ่นก็อาบนี้
<laughs> แดดมันไม่ค่อยมีเลย
เดี๋ยวนี้สบาย แล้วเมื่อก่อน
ชอบมะนาว สี
เมื่อก่อนจะหนาวนาน หนาวแบบ ตอนเช้านี่แบบหนาวหนาวนานมาก แล้วก็หนาวจัด ผมก็เลยไม่อาบน้ำ ตื่นมาก็
ไปเลยเพนนิบ
ไปโรงเรียนเลยครับผม เสื้อผ้าก็ไม่รีด
เออนั่นแหละ มันรีดเสื้อผ้าด้วย
ไม่เคยรีด
อือหือ
มหนึ่งมสามไม่เคยรีดเสื้อผ้า
อือหือ บบัดแมงกะพรุนเลยกับเสีย
<laughs> พันกีบอะพันกีบ
อือหืออือหือ
<laughs> มาหัดรีดตอนไปปวชครับผมไปโรงเรียนในเมืองอ่ะ เพื่อนเขารีดกันไงเราก็ต้องรีดใช่ไหม อืม
เสื้อเพชรไม่รีดเสื้อเสื้อเพชร <laughs> หืม
เป็นเสื้อช็อปไงโอ้ยหล่นไปแล้วอ่ะขอโทษนะ เราก็รีดรีดจนแบบ ด้านหน้าทะลุด้านหลังอะ
โอ้โห
ลายอะรีดจนซีดอะ รีดแบบทับกระดุมกระดุมอะ
มันใสเลยปะ
ทับกระดุมให้ด้านให้ด้านหลังเห็นกระดุมเลย
อืม
นั่นแหละเด็กเด็กช่าง ถ้าถ้าเสื้อเราซีดอ่ะก็เหมือนกับเด็กเก่าใช่ไหมถ้าเสื้อเราใหม่เราก็เหมือนกับเด็กใหม่ไปแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่รีดผ้ารีดผ้าให้เสื้อช็อปอ่ะ
อืม
เสื้อให้มันซีด
อ๋อ คือดูเฟี้ยว
อ่ามันดูแบบเป็นเด็กเก่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> อืม ติดฟันแล้วนะ
ติดตามหมดแล้วเนี่ย
<laughs> หมูยอ
แต่ว่า จะซัก
อืม
ซักแค่วันหยุดวันเสาร์
อ่า
เสื้อช็อปพี่อ่ะ เพราะมันมีอยู่สองตัวอีกตัวสามใส่สามวันตัวสองวัน
อืมเน่า <laughs> ทำไม
ไม่ต้อง เราใส่คลุมอย่างเดียวไง แล้วมันไม่ได้ ไปออกออกไปไหนอะ
ขับรถไปโรงเรียนไง
ไม่เป็นไรเสื้อช็อป ไม่มีเห็นใครเน่าเลย
มันก็เสื้อเหมือนกันอ่ะ
ไม่มีเห็นใครบ่นเหม็นเลยมีแต่คนกอดซ้อนรถอะไรอย่างเงี้ยอืม
อือหื อธรรมดาที่ไหนอ่ะ
<laughs>
ฉีดน้ำหอมบ้างหรือไม่ฉีดพี่เกม
ติด
อืมเอา ถ้าฉีดน้ำหอมก็ไม่เหม็นหรอก
ติดไม่หอมเลย
อืม
ก็ติดสิ
อืม
ว่าเด็กช่างกลิ่นแบบกลิ่นวัยรุ่นกลิ่นแบบกลิ่นแบบเหม็นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อสาบอ่ะเนี่ย
เด็กชอบ
อืม
แบบ ไปแถวหน้าชีวะนี่แบบ กระโดดขึ้นรถเลยอื
อืมว้ายพี่เกมเนอะ
ม <laughs> เอามาส่งบ้านเลยอืม
อืมทำอะไรเปล่าประสบการณ์
มาส่งน้องเนี่ย
โอ้ย
อืม นนท์ยังไม่ถึงขั้นนั้นนนท์ยังไอยังไม่ถึงปวช
อืม
เดี๋ยวไปปวชใจแตกเลยแหละ
ผมเรียนจบม หก ก็พอแล้ว
เอาคราวนี้
ได้แล้วคนนี้
มาเลี้ยงควายเหมือนพี่น้ำอ่ะ
อ่า <laughs> ไม่เอา
เอาไม่เอาอ่ะรวย เลี้ยงควายขายตัวสองล้านเห็นไหม
ก็มันเป็นอาชีพที่เราไม่ชอบไง
ทำไมไม่ชอบ
ฮะ
ทำไมไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะคือไม่ชอบ
อะไรอาชีพที่ชอบคือ
ไม่รู้ว่ามันก็มีหลายอย่างอาชีพที่ผมชอบ
ทำอะไร
เยอะเยอะแยะ
เยอะแล้วทำได้ไหม
ก็น่าจะมีทำได้อยู่หลายอย่างอยู่
ทำยัง
ไม่บอก
เกี่ยวกับช่างไหม ไม่เอาไม่เอาช่างเลย
ไม่ ผมเรียนไม่งั้นแหละ
นี่ก็เป็นหมอตอนควาย ตอนหมู
อืมหนักนี่ก็เป็นคนเลี้ยงควายกันนะ
เอาเลยแล้วกิน
อืม
รู้สึกว่าพูดเยอะพูดแล้วไม่กินเลย
เผ็ดอ่ะพี่เกม
เพชรได้อย่างล่ะ
เผ็ดหัวหอม
ไอ้ยังว่าเพชรเลย เลี้ยงควายก็ดี ควายสวยงามอ่ะ เหมือนพี่น้ำเห็นไหมขายไปสองล้านอ่ะ
เขาร้องไห้ไม่ใช่
อ่าร้องไห้เลยเห็นไหม
ควายสุดที่รัก
เราก็ขายประมาณตัวละห้าพันก็พอแล้ว <laughs> ขายถูก
ราคาแตกต่างกันมากเลยอ่ะ
<laughs> เด็กบ้านๆเลี้ยงควายเอาอะไรแพงอ่ะ
ต่างกันมากราคา
<laughs> เลี้ยงควายแคะ
โอ้โหควายแคะ กี่บาทก็ไปควายแคะ
นั่นแหละ ไม่ถึงล้านหรอก <laughs> เลี้ยงควายแคะเอาหรือว่าจะเลี้ยงนี่เอา
อะไร
เลี้ยงอ้นพี่ ไปเลี้ยงอ้นขายไป
อืม
<laughs>
เฮ้ยเลี้ยงสัตว์เหรอ ว่าอาจจะทำแบบเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยเป็นแบบ หาเงินทางออนไลน์อะไรเงี้ย
ขายคลิปทางออนไลน์
ขายคลิปอะไร คลิปอะไร ขายคลิปยัง
ก็คลิปไงคลิปนี่ไงคลิปกินนี่ไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
อืมอิ่มอ่ะพี่เกม
พี่อิ่มอ่ะเนี่ย อิ่มลมครับคุณผู้ชม
พูดไปกินไป
พูดไปกินไปอิ่มเลย ว่าไป
หมดไปเยอะอยู่
หายไปแล้วเนี่ยแถบนึงเนี่ยเนี่ยอืม
วงหนึ่งเลย
แต่ อันนี้ผมผมกินแล้วผมติดฟันแน่ผมจะกินทีหลังไว้กินทีหลังครับคุณผู้ชม
จี๊ดมาก
<laughs> อืม เช็ดมือก่อน อืม แซ่บ
น้ำมะนาวกัดแผล
ความซุ่มซ่ามที่หนึ่งครับผมไปทำอะไรก็ได้แผลนะครับ กินกินกินน้ำแก้วก็แตกนะครับผมอะไรหลายๆอย่างครับคุณผู้ชมผมไม่อยากเล่าเลยซุ่มซ่ามมากนะครับผม
ก็แบบไปอันนี้ไงเขาใช้ยกสายสลิงแล้วมันแบบ มันหลุดมือ <laughs> มันเกี่ยวมือ
นะฮะ คุณพ่อคุณแม่นะครับผมปู่ย่าตายายนะครับคุณผู้ชมนะฮะมีลูกมีหลานอย่านะครับผมอย่าให้ไปเป็นลูกเขยเด็ดขาดนะครับผม
โหแล้วที่จะโปรโมทนะพี่เกมมาดูดิ
ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ไปเลยครับผมเดี๋ยวไปทำแบบ
อืม
โอ้ไม่อยากไม่อยากจะบรรยายเลยครับผมโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม
<laughs> โอ้ย
ถ้าจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมกับน้องนนท์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าเอาครับผม
โอ้ย
ไม่ดีไม่ดี
น้อง